สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ผมช่างไวนครพนม มีรางมานำเสนอครับ อันนี้ก็เป็นรางของ ลูกค้านะครับ ชื่อรายว่าชื่อพี่บุ๋มนะครับ เป็นโปรไฟล์ผู้หญิงเนาะ ร่องห้ามิลครับ ตรงเป๊ะครับ ครับเจาะปีกห้ามิลยาวห้าเซนนะครับ ช่วงชัก ช่วงชักน่าจะเจ็ดห้านะตัวนี้นะ นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้แปดสิบตัวนี้น่าจะเจ็ดห้านะ ของพี่บุ๋มนะครับ เป็นสั่งงานมาสองตัวครับ เดี๋ยวให้ดูอีกตัวนึง รางตัวนี้มีมาสองตัวนะครับ ก็มาของ อีก ของคนหนึ่งทักมาใน Facebook ครับ ชื่อ Facebook ว่าพี่สมหวังเนาะ นี่ครับ ใครอยากได้ปีก เขาเป็นปีกแบบนี้ เวลาสวมลงไปมันจะได้ปีกร่องข้างๆครับ แบบนี้ก็พอทำได้ครับ นะครับ กล้องไม่ชัดหน่อยครับ ฝุ่นเต็มเลย <laughs> ตัวนี้เป็นรางประดู่นะครับประดู่เก่า ตรงนี้ก็เป็นตาไม้นะครับ ก็ถ่ายรูปให้พี่เขาดูแล้วแหละ แต่ก็ไม่หักครับรับประกันครับถ้าหักตรงนี้ผมเปลี่ยนให้ฟรีเลย พูดนะตรงนี้เลยครับไม่คืนคำแน่นอน ถ้าไปใช้แล้วมันหักนะไม่ใช่เอาไปงัดก็หักตัวนี้ก็เป็นตาเหมือนกันครับเพราะว่าเป็นไม้ติดกัน ส่วนมากไม่ค่อยหักหรอกครับเพราะว่า เราจะฝังเข้ากับพันท้ายครับพันท้ายจะมาถึงนี่เลย ก็เลยกล้ารับประกันว่ามันไม่หักแน่นอนครับ เพราะว่าลายไม้ค่อนข้างจะเป็นลายเส้นตรงเนาะ ถ้าลายเส้นตรงไม่ค่อยหักครับแต่ถ้าลายเยอะๆยึกยักยึกยักไปมาแบบนั้นหักแน่นอนครับไม่หักก็แอนครับ แต่พวกเนี้ย มั่นใจได้เลยครับเป็นประดู่เก่า ส่วนราคาก็ รางตัวนี้หกร้อยบาทครับ ยาวเมตรสามสิบนะครับ ก็สามสิบสองสามสามนี่แหละเผื่อไว้นิดหน่อย ตัวนี้เรียวนะครับ จริงๆมันสามคูณสามเซน สามเซนสามเซนแล้วก็เรียวปลายขึ้นมาครับ เห็นไหมครับ จะเรียวขึ้นมาจากช่วง เลยปีกขึ้นมานี้ ส่วนตัวนี้ก็ รีดร่องแบบนี้นะครับ จะเน้นไล่เบาแต่ให้มันแบบมีส่วนนูนเอาไว้รับแรงด้วย นี่ครับส่วนตัวนี้พี่เขาชอบแบบเป็นเหลี่ยมๆเนาะ เป็นเหลี่ยมๆเอาไว้ตัวนี้จะสวมลงไปในร่องพันท้ายครับร่องตัวนี้สองสองเซน ลึกก็สองเซนครับ เวลาสวมลงไปปุ๊บมันจะ ปิดช่องด้านข้างรางเลยนะครับตอนนี้ พี่เขาบอกมาอย่างเงี้ยครับสั่งทำมาแบบนี้ตัวนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับ ผมคิดกับพี่เขาเจ็ดร้อยบาทตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็ลบเหลี่ยมลบคม เป็นคมขัดหยาบเดี๋ยวให้ดู อีกด้ามหนึ่ง ก็ตัวนี้ครับเป็นงานของพี่ ประยุทธ์นะครับ พี่ประยุทธ์ นะ พี่เขาสั่งมานานแล้วครับ ตัวนี้ใส่เป็นรางกลมเนาะพี่เขาสั่งมาที่แรกเป็นตัวยิงหนู อันนี้แกะให้ดู แกะให้ดูนะตรงนี้เลย พอดีผมเพิ่งพ่นตะกี้นะครับ เดี๋ยวเก็บงานอีกทีนึง ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะแป๊บนึงครับ ก็ แกะเสร็จแล้วครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ กล้องกลับหัวหรือเปล่าไม่รู้ขออภัยด้วย ก็ประมาณนี้ครับทรงแอร์อาร์ม นะครับ เคลือบแล้วจะสวยครับตัวนี้ลายเยอะมากครับ เป็นประดู่แดง ปิดด้ามมะเกลือครับ เดี๋ยวเสร็จยังไงจะมารีวิวให้ชมอีกทีครับตัวนี้ใส่กับ เดี๋ยวยืมรางของนี่ก่อน ใส่ดูคร่าวๆนะครับ ตัวนี้นะครับสั่งมานานนานเขาบอกไม่รีบไม่รีบ ก็ทำแบบไม่รีบครับ <laughs> ไม่ได้ว่าประชดอะไรอะไรมัน ก็ทำเรื่อยๆครับ ก็ประมาณนี้เนาะ เนี่ยครับมันอาจจะดูแบบยังนี้หน่อย เดี๋ยวถ้าประกอบเสร็จเดี๋ยวยังไงมารีวิวให้ชมอีกทีหนึ่งครับตัวนี้ เพราะ ยังไม่ใส่ขอบไก่ยังไม่ขัดเลย นะครับ สำหรับวันนี้ก็ มีคลิป มาชมเพียงเท่านี้ครับ มันก็มีเยอะอยู่แต่ว่า มันอยู่อีกที่นึง <laughs> ยังไม่ได้เคลือบ ก็สำหรับท่านใดที่ชอบครับฝากกดติดตาม กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวมีผลงานอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมมาลงให้ชม ช่วงนี้ก็ทำงานเรื่อยๆครับไม่ว่าช่วงไหน ถ้ามีเวลาทำงานก็ทำงาน ถ้าไม่ทำงานแสดงว่าไปธุระไม่งั้นก็ยิงปลานะครับ <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้ขอจากไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ